ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
เราอยู่แกไม่ได้แกอยู่ได้แกแกไม่ชอบ
สวัสดีครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่บ้านหลังนี้นะครับบ้านหลังนี้เป็นการต่อเติมนะครับในส่วนของข้างบ้านนะครับโดยทีมงานของคุณคณากรนะครับที่เห็นใส่เสื้อสีชมพูอยู่ข้างหลังนี่แหละครับนี่คือทีมงานคุณคณากรแล้วก็คนที่ควบคุมการก่อสร้างอยู่ที่นี่ก็จะเป็นพี่สันนะครับนี่ตอนนี้ก็เป็นช่วงของการเก็บงานแล้วนะครับเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของการ เก็บทาสีเรียบร้อยตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการติดตั้งแอร์แล้วก็ การเก็บงานอื่นๆเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ และนี่คือส่วนหนึ่งของบรรยากาศภายใน ส่วนที่ต่อเติมนะครับอย่างที่ท่านเห็นนี่คือการต่อเติมอาคารนะครับ ส่วนที่ยื่นออกมาจากตัวบ้านโดยทีมงานของคุณคณากรนะครับคุณคณากรแจ้งสว่างแล้วก็การควบคุมดูแลการทำงานโดยพี่สันนะครับพี่สันก็จะเป็นส่วนควบคุมเพื่อให้งานที่นี่สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับนี่ก็เป็นช่วงสุดท้ายที่เริ่มเก็บงานทาสีติดแอร์นะครับทาสีจะได้ติดแอร์เดิน และพัดลมอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ
ช่างรู้คู่บ้านมาแล้ว